ບົວສອນພ້ອມດ້ວຍຄູສັນຍາໃຈໄດ້ລົງພາກປະຕິບັດຕົວຈິງ ຫຼັງຈາກໄດ້ຮັບການຝຶກອົບຮົມວິທີການຜະລິດນ້ຳສະກັດຊີວະພາບ ບົວສອນໄດ້ນຳໃຊ້ຖົງເຊໂລມທີ່ຖິ້ມແລ້ວມາເປັນອຸປະກອນໃນການບັນຈຸນ້ຳສະກັດຊີວະພາບ ຢອດໃສ່ນາເຂົ້າຕາມທິດທາງກະແສນ້ຳໄຫຼ ເບິ່ງແລ້ວຄືຈັ່ງວ່າເຮັດຫຼິ້ນ ແຕ່ວ່າຜົນຕອບແທນເກີນຄາດ ນີ້ຄືຄວາມຈິງທີ່ເຮົາໄດ້ໄປສຳຜັດມາ
ນາຂອງຂ້າພະເຈົ້າເປັນປະເພດ ສີ່ ແຕ່ວ່າເຂົ້າໄດ້ແຕ່ພໍພຽງແຕ່ເຮັກຕາໜຶ່ງໄດ້ແຕ່ໂຕນຫ້າ ຕໍ່ນັ້ນມາໃນປີ ສອງພັນເອັດ ວັນທີ ສິບເຈັດ ปี สองพันเอ็ด เนาะ ถือว่าได้ไปรับการศึกษาพวกชาวหนุ่มแขวง แล้วเอาไปไปเรียนอยู่ อยู่แขวงเกี่ยวกับเรื่องชีวภาพ แล้วแต่เขาก็มานำใช้ยอดแต่ทางนาเนาะแต่หัวนาลงมา อันที่สองเขาใช้ซีด เขาซีดไปเป็นจุดเป็นจุด เขาปักดำแล้วนะเขาก็ซีดเท่านึงเนาะ แล้วใกล้สิเป็นบ่าวเป็นสาวของเขาเขาก็ซีดเท่านึง แล้วอาจจะมีปรากฏการณ์ขึ้นมาน้อยๆอันที่ไวๆคือปุ๋ยนั่นบ่มี แล้วเบอร์ให้มันซองเนาะ ซองขึ้นมาแล้วมันอาจจะมี อ่าสีเหลืองเนาะสีเหลืองอ่อนนี่ อ่าสีเหลืองอ่อนนี่ขึ้นมาแล้วเขาว่าโอ้ตัวนี้มันได้เขาก็ไปซีดต่อแล้วบ่อนใดที่บ่อนนั้นเขาก็ได้ไปไปซีดตามหลัง
ຫຼັງຈາກເກັບກ່ຽວເຂົ້ານາປີ ບົວສອນບອກວ່າບໍ່ເປັນຕາເຊື່ອເລີຍ ແຕ່ຜົນຜະລິດກໍເພີ່ມຂຶ້ນ
แต่พอปีนี้เนาะถือว่าเป็นปีที่นำไส้มาเนาะเป็นระดับสามปีเนาะห่วงเข้าถือว่ามันตึงมันเต็มแบบนี้แหละแต่เขารีบนี่น้อยที่สุดถือว่าร้อยร้อยสองร้อยกับหกเม็ดมันมีเขารีบมีแต่สามเม็ดเท่านั้นห่วงเข้านี่ก็ยาวเลยเนาะแต่ว่า <laughs> อยู่ในสาวทั้งปีพวกนั้นเนาะนี่สาวปลายทั้งปี
ຜົນຜະລິດປີນີ້ໄດ້ເປັນຈັ່ງໃດ?
ถือว่าได้เพิ่มขึ้นเนาะปีแล้วนี่ก็ร้อยหกเป๋าวันนี้ก็ร้อยสิบสองเป๋าเลยเอาอะไรอันนี้ถือว่าลื่นไปหกเป๋าตัวนั้นมันห้ากำห้ากำมือพอดีได้มัดนึงมาเดี๋ยวนี้เนี่ยมันในระดับสองกำปลายหรือว่าสามกำเขาก็ได้มัดหนึ่งเนาะคือจังซี่แหละนี่ถือว่าเขาได้มัดหนึ่งแล้วนะแต่เขาบ่ใส่นั้นเราถือว่าบ่ได้หลายนะแต่ก่อนเขาเฮ็ดหาบเข้านี่เนาะขามาหาบเข้านี่ถือว่าสาวแปดมัดถือว่าจังจะหาบได้มาปัจจุบันนี้สาวมัดถือว่าหนักเลยเด้ใส่หลายนี่หาบไปบ่ได้แต่มาปัจจุบันนี้เม็ดมันตึงอืมถือว่าเขารีบนี่มันน้อยถือว่าเขาหาบบ่ได้ก็ถือว่าได้อย่างแย่เลยดิเออ ถือว่าหนักสมควรเนี่ย
นอกจากนำใช้ใส่นาข้าวแล้ว บัวซอนยังได้นำใช้เข้าในการປູກຝັງແລະລ້ຽງສັດຕື່ມອີກ
ນອກຈາກນຳ ໃຊ້ນາແລ້ວໃຊ້ຫຍັງອີກ
ເອີ ໃສ່ໃສ່ອັນນ່າຕົ້ນໄມ້ໃຫ້ໝາກເນາະ ໝາກຄາຍ ໝາກຈອງ ນີ້ຄືລຽບຕາມທາງແລ້ວมาใส่เรื่องอันนี้นี่มัน มาใส่เขาใส่น้ำแล้วหดปนน้ำตาลหดหดแต่ละมื้อ
ແລ້ວກໍລ້ຽງເປັດໄກ່ ເດ
แล้วก็เลี้ยงเป็ดไก่อีกเนาะ เป็ดไก่เขาก็เอามาใส่ในใส่ข้าวกินแล้วไก่บ่ตายภาค ช่วงอันที่ว่าเขาไข้หวัดนกหรือว่าภาคมาเอานี่ ระหว่างที่เลือดผ่านมานี่แหละมันซะเนาะ ไก่เขาต้องตายภาคเนาะ เพราะว่าฤดูฝนดิมันจะยากที่สุดเนาะ เป็นไข้เป็นยุงบ่เป็นอย่างนั้นนะ เออ มันเป็นสัตว์ แต่ว่าเขามาใส่อันนี้แหละคือบ่ปรากฏอย่างนะ แต่ว่ามันดี แต่ว่าไข่ไวเท่านั้นสัตว์กินก็ได้
บัวซอนยังได้นำใช้น้ำสกัดชีวภาพเข้าในการเลี้ยงปลาโดยมีวิธีการปฏิบัติดังนี้
ตัวนี้วิธีเขาบ่มฝุ่นให้ปลากินเนาะ เลี้ยงปลานาเข้าก็ได้ใส่หนองก็ได้เนาะ ก่อนอื่นหมดเราต้องเอาเฟือง เอาเฟืองหั่นเอามาเฮ็ดเป็นเรียนนะ เป็นเรียนเป็นกอง สูงให้อยู่ในสามสิบปี เอาหามอ่อนโหย ง่าย โหยแล้วมันยาขิวใส่ก็มีใบไม้ใบตอกนะเครื่องเศษใส่แล้ว เขาก็เอาหัวน้ำเชื้อของชีวภาพเนาะ เออจองหนึ่ง ลงน้ำอยู่สิบลิตร แล้วใส่น้ำตาลนี่จองหนึ่งเท่ากันเนาะ ใส่โค้นเลยโค้นให้มันแตกเลยหดบาดนี่อืมกะโอ้โหแต่มันความซุ่มอยู่หน้านี่ แล้วมันก็ค่อยความร้อนแล้วก็เปื่อยหมดหดกะว่าได้แล้วก็เฮ็ดต่อๆไปเอ่อตามเนื้อที่ของเขาที่จัดวางไว้เนาะ
ປະໄວ້ຈັກວັນຈຶ່ງ ຈຶ່ງນຳ
นี่อ่ะอยู่ในระดับอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งสามารถเอาน้ำเขาได้แล้วถือว่าเฮ็ดให้ปลากินถือว่าอาหารนี่เขาก็บ่ได้บ่ได้ใช้เลยอาจจะเฮ็ดอันนี้ให้กินอ่าถือว่าได้รับผลดีเกี่ยวกับอาหารเฉพาะให้ปลา
ການຄັດເມັດເຂົ້າເພື່ອໃຫ້ໄດ້ເມັດທີ່ສົມບູນກ່ອນການຕົກກ້າ ຄືວິທີການໃໝ່ຂອງບົວສອນ ສຳລັບອຸປະກອນທີ່ນຳໃຊ້ເຂົ້າໃນການຄັດເມັດເຂົ້າມີດັ່ງນີ້ ໜຶ່ງ ຖັງໄຫຫຼືຊາມກໍໄດ້ ສອງ ໄຂ່ໄກ່ຫຼືໄຂ່ເປັດທີ່ຍັງໃໝ່.
ວິທີການປະຕິບັດໃຫ້ເອົາຖັງໃສ່ນ້ຳ ແລ້ວເອົາເກືອຖອກລົງ ຄົນເກືອໃຫ້ລະລາຍກັບນ້ຳ ປະໄວ້ໃຫ້ນ້ຳນິ່ງ
เอาไข่มาลองใส่เบิ่งเนาะ
ຈາກນັ້ນເອົາໄຂ່ປ່ອນລົງ
ถือว่า
ສັງເກດເບິ່ງວ່າໜ່ວຍໄຂ່ ມັນຟູຂຶ້ນ ຫຼືຈົມ ລົງພື້ນ ຖ້າໄຂ່ຈົມລົງພື້ນສະແດງວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕາມຄວາມຕ້ອງການ
รีบปรับ ถือว่าแนงบ่ทันแค่ อืมบ่ทันแค่
ໃນກໍລະນີນີ້ໃຫ້ເອົາໄຂ່ອອກແລ້ວຕື່ມເກືອລົງໄປ
กันนะเกลือเวียดนาม
ຄົນໃຫ້ ລະລາຍແລ້ວປະໃຫ້ນ້ຳ ນິ່ງ
แตกละเอียด
ຈາກນັ້ນເອົາໄຂ່ປ່ອນລົງສັງເກດເບິ່ງວ່າໄຂ່ນັ້ນຈະຟູຂຶ້ນມາ
เออ
ຖືວ່າໄດ້ຕາມຄວາມ ຕ້ອງການ
นี่ตะกี้มันได้ดิ
ຈາກນັ້ນເອົາໄຂ່ອອກ
เอาไข่ออกเนาะแล้วก็เอาเม็ดเข้าลง
ຖອກເຂົ້າລົງ ປະໄວ້ບຶດໜຶ່ງ
ถือว่า
ສັງເກດ ເມັດ ເຂົ້າທີ່ມີ ຄຸນນະພາບ ຈະຈົມຢູ່ພື້ນ
ถือว่ามันเข้านี่ฟูถือว่า เข้าตัวนี้โปรเต็มแล้ว
ສ່ວນເມັດທີ່ບໍ່ມີ ຄຸນນະພາບນັ້ນຈະຟູຂຶ້ນ ຈາກນັ້ນ ໃຫ້ຊາວເອົາເມັດ ເຂົ້າທີ່ຟູອອກໃຫ້ໝົດ ແລ້ວນຳເອົາເມັດເຂົ້າທີ່ຈົມນັ້ນອອກຈາກຖັງ ລ້າງດ້ວຍນ້ຳສະອາດ ຫຼັງຈາກນັ້ນເກັບມ້ຽນໄວ້ໃນກະເປົາ ແລະກ່ອນຈະນຳເອົາໄປແຊ່ດ້ວຍວິທີໃດກໍຕາມ ຄວນເອົານ້ຳສະກັດຊີວະພາບຖອກລົງໃສ່ນ້ຳທີ່ແຊ່ແນວເຂົ້າປູກນັ້ນ ໃນອັດຕາສ່ວນ ໜຶ່ງຫາສອງ ບ່ວງຕໍ່ນ້ຳ ສິບ ລິດ ເພື່ອກະຕຸ້ນໃຫ້ ເມັດເຂົ້າແຕກຢ່າງ ສະໝ່ຳສະເໝີ ແລະແຂງແຮງ
โปรเต็มร้อย โปรเต็มมาเนาะต้นหนึ่งเนาะ แต่ว่า เฮ็ดปีปีเดียวแล้วแต่มันคุ้มไปหลายเพราะว่ามันแพร่ไปต่อๆเลยบอลเอาไปดามมันชื่อไว้โนดมันมีช่องอากาศเธอเอาไปใส่เฮ็ดกายเนี่ยมันก็บ่รับประกัน
ບົວສອນໄດ້ປະຕິບັດຕາມແນວທາງທິດສະດີໃໝ່ ການຜະລິດທີ່ລົງທຶນໜ້ອຍແຕ່ໄດ້ຮັບຜົນຕອບແທນແມ່ນຄຸ້ມຄ່ານັ້ນ ເປັນປະສົບການທີ່ດີຈາກບົວສອນ
ต้นทุนของอายนี่มาเฮ็ดตัวจริงนี่ซื้อแต่น้ำตาลนั่นแหละแต่ว่าห้ากิโล
ตกเป็นเงินจัก
อ่าตกเป็นเงินแต่ว่ากิโลหนึ่งสามพันแต่ว่าสามห้าสิบห้าพันกีบเท่านั้นถือว่าในการนำใช้ถือว่าสำเร็จในต่อปีนึง
ໃຊ້ປຸ໋ຍຊີວະພາບນີ້ຄືວ່າອັນທີໜຶ່ງກະກົກຂອງມັນແຂງແຮງດີ ເຮັດໃຫ້ກ່ຽວງ່າຍ ຕົ້ນມັນບໍ່ລົ້ມ ແຕ່ວ່າຜົນປະໂຫຍດກໍຄືວ່າໝາກຂອງມັນຫຼາຍ
ຮອຍຍິ້ມຂອງລູກສາວ ແມ່ ແລະພໍ່ ໄດ້ບົ່ງບອກເຖິງຄວາມສຸກຂອງຄອບຄົວ ການເລືອກເອົາແຕ່ສິ່ງດີໆໃຫ້ແກ່ຊີວິດແລະຄອບຄົວ ຄືໜ້າທີ່ຂອງບົວສອນຈະຕ້ອງກ້າວຕໍ່ໄປ.